ทำความรู้จักกับ Micro :Bit Micro :Bit คือบอร์ดทดลองขนาดเล็กที่มีขนาดเพียง สี่คูณห้า เซนติเมตรเท่านั้น ถูกออกแบบมาสำหรับการเรียนเขียนโปรแกรมวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ง่ายและสนุกสนาน Micro :Bit เป็นโครงการของบริษัท British Broadcasting Corp หรือ บี บี ซี เพื่อต้องการให้เด็กนักเรียนในสหราชอาณาจักรได้เรียนรู้วิทยาการคอมพิวเตอร์และสเต็ม ส่วนประกอบของ Micro :Bit ส่วนประกอบด้านหลัง ประกอบด้วยช่องต่อ Micro ยู เอส บี แอล อี ดี ขนาด ห้าคูณห้า และเซ็นเซอร์วัดแสง ปุ่มกด A และ B ขา จี พี ไอ โอ หรือพอร์ตอเนกประสงค์ ด้านหน้าประกอบด้วย เสาอากาศ สองจุดสี่ จิกะเฮิรตซ์ Application Processor ควบคุมการเชื่อมต่อไร้สาย เซ็นเซอร์เข็มทิศ เซ็นเซอร์วัดความเร่งสามแกน ปุ่มรีเซ็ต ช่องต่อไฟเลี้ยงขนาด สาม โวลต์ Interface Processor ขา จี พี ไอ โอ ห้า ขาใหญ่และ ยี่สิบ ขาเล็ก การเขียนโปรแกรม Micro :Bit สามารถพัฒนาได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยสามารถพัฒนาผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย และสามารถพัฒนาได้หลากหลายรูปแบบ หลากหลายภาษา ดังเช่น บล็อกคำสั่ง JavaScript Python เป็นต้น บล็อกหรือ JavaScript มีชื่อเรียกว่า MakeCode ซึ่งเป็นส่วนที่เอาไว้พัฒนาโปรแกรมให้เจ้า Micro :Bit ที่พัฒนาได้ทั้งแบบบล็อกและ JavaScript โดยสามารถเข้าได้ที่เว็บไซต์ดังต่อไปนี้ เราสามารถพัฒนา Micro :Bit ด้วยภาษา Python เช่นกัน โดยสามารถสร้างได้จากเว็บไซต์ดังต่อไปนี้ Micro :Bit สามารถทำอะไรได้บ้าง อุปกรณ์สวมใส่ หุ่นยนต์ เกม เครื่องดนตรีรูปแบบ ใหม่
Make some noise.
และการเรียนรู้อื่นๆ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการพัฒนา Micro :Bit เบื้องต้น คอมพิวเตอร์ ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows หรือ Mac สมาร์ทโฟน เว็บเบราว์เซอร์ อินเทอร์เน็ต และบอร์ด Micro :Bit